ข้อต่อมาที่ทรัมป์ต้องการต่อรองก็คืออะไรครับก็คือต้องการที่จะเหนี่ยวรั้งจีนไม่ให้ไปเป็นประโยชน์ต่อรัสเซียมากเกินไป คือสิ่งที่เขาบริหารจัดการภาษีล่าสุดก็คือใช้จีนเป็นการทำปูติน management เพราะว่าทรัมป์มีความปรารถนาอย่างยิ่งยวดที่จะทำให้สงครามระหว่างรัสเซียยูเครนมันจบลงได้อย่างน้อยก็คือสามารถหยุดยิงได้
ค่ะ
ฉะนั้นไอ้วันศุกร์ที่จะถึงเนี่ยเป็นวันสำคัญมากๆนะฮะและจะเป็นตัวชี้ด้วยว่าไอ้การเจรจาไอ้90 วันต่อไประหว่างจีนกับอเมริกาเนี่ยจะเป็นยังไง ใช่ไหมครับเพราะว่าเราดูไอ้ Truth Social ล่าสุดของเขาในวันจันทร์ที่ผ่านมาเป็นยังไงครับเขาก็ยังพูดถึงสีจิ้นผิงในด้านบวกอย่างมาก ผมก็เชื่อนะว่าถ้าสีกับทรัมป์จะมีโอกาส summit กันเนี่ยก็น่าจะพ่วงกับเอเปก summit ที่จะจัดขึ้นที่กวางจูที่เกาหลีใต้นะครับและถ้าเผื่อว่าถ้าทรัมป์ต้องการซื้อใจสีจริงๆเนี่ยทรัมป์ก็จะไม่ใช่ใช้เวทีของกวางจูหรือว่าใช้เวทีที่เกาหลีใต้เนี่ยเป็นเวที summit กับสีจิ้นผิงไงแต่ว่าทรัมป์อาจจะเดินทางไปปักกิ่งก่อนที่จะมีการประชุมเอเปก summit
ค่ะทีนี้นอกเหนือจากเรื่องเงินเฟ้อนะคะที่อาจารย์บอกว่าเป็นตัวชี้วัดสำคัญที่จะทำให้จบดีลหรือไม่จบดีลแล้วเนี่ยนะคะ มีสิ่งที่เป็นตัวแปรอื่นไหมคะอาจารย์ที่จะทำให้คุณทรัมป์เนี่ยตัดสินใจปิดดีลกับจีนได้สักที
คือผมคิดว่า ข้อต่อมาที่ทรัมป์ต้องการต่อรองก็คืออะไรครับก็คือต้องการที่จะ เหนี่ยวรั้งจีนไม่ให้ ไปเป็นประโยชน์ต่อรัสเซียมากเกินไป เพราะครับคือสิ่งที่เขาบริหารจัดการภาษีล่าสุดก็คือ ใช้จีนเป็นการทำปูติน management เพราะอะไรครับเพราะว่าทรัมป์
ค่ะ
มีความปรารถนาอย่างยิ่งยวดที่จะทำให้สงครามระหว่างรัสเซียยูเครน มันจบลงได้
ค่ะ
อย่างน้อยก็คือสามารถหยุดยิงได้ ฉะนั้นไอ้วันศุกร์ที่จะถึงเนี่ยเป็นวันสำคัญมากๆนะฮะว่าและจะเป็นตัวชี้ด้วย ว่าไอ้การเจรจาไอ้90 วันต่อไประหว่างจีนกับอเมริกาเนี่ยจะเป็นยังไง นะครับถ้าเผื่อว่ามันล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงนะครับแล้วรบกันขยายการสู้รบเนี่ยแน่นอนเลยนะครับ สหรัฐอเมริกาก็คงจะมาเล่นงานทั้งอินเดียและจีนเนี่ยอย่างจริงจังว่าด้วยเลยครับว่าด้วยการเป็นผู้
ค้าขายกับรัสเซีย
ช่วยทางอ้อมในการทำให้รัสเซียมีแรงที่จะรบกับยูเครน เช่นไปซื้อน้ำมันไปซื้อแร่ธาตุไปซื้ออาหารได้ทั้งหลายนี่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานนี่นะครับนะ ฉะนั้นการที่เขายืดการเจรจากับคุณไปอีก90 วันเนี่ยก็หวังเอาไว้ตัวนี้เป็นตัวเจรจาต่อรองด้วย ใช่ไหมครับว่ายังไงก็ตามเนี่ยคุณอย่าลืมรัสเซีย factor นะ ว่าอันนี้คือ geopolitics factor ที่เข้ามาเกี่ยวพัน
ค่ะ
<laughs> นี่คือตัวต่อมาล่ะ ใช่ไหมครับ แล้วยังมีตัวต่อไปคืออะไรครับ ก็คือทรัมป์ประกาศว่าอยากจะเจอสีจิ้นผิง
BRICS ใช่ไหมคะอาจารย์ อ๋อค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่าเราดูไอ้ Truth Social ล่าสุดของเขาในวันอาทิตย์วันจันทร์ที่ผ่านมาเป็นไงครับเขาก็ยังพูดถึงสีจิ้นผิงในด้านบวกอย่างมาก แล้วทรัมป์เนี่ย จะใช้เวลาช่วงไหนในการมาเจอกับสีจิ้นผิงครับกีตาร์ครับ ช่วงไหนครับ
เห็นพูดถึงเรื่องของการประชุมอาเซียนค่ะอาจารย์เป็นไปได้ไหมคะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็น APEC Summit APEC Summit ที่จะจัดที่เกาหลีใต้
ค่ะ
นะครับที่กวางจูนี่นะฮะเมืองกวางจูที่เราเคยได้ยินกันเป็นชื่อเสียงโด่งดังในประวัติศาสตร์นี่นะฮะกวางจูที่แต่ก่อนมี การต่อสู้ทางการเมืองที่ดุเดือดมากนะครับนะครับเป็นไงครับ APEC Summit ที่เกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพเนี่ยจะจัดวันที่31ตุลากับวันที่ 1พฤศจิกายน
ค่ะ
แล้วก็มาตามด้วยอาเซียน Summit ที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ย 3-5 พฤศจิกายน
ค่ะ
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเวลาที่ผู้นำต่างๆมาประชุมแล้วเนี่ยมันจะได้สามารถ combine การประชุม2ครั้งนี้เข้าด้วยกันได้ไง แต่คุณประชุมเสร็จเอเปกเป็นไงครับคุณก็เดินทางอยู่วันหนึ่งก็มาถึง ก็ใช้เวลาเดินทางอยู่วันหนึ่งพักผ่อนด้วยต่างๆด้วยก็มาถึง กัวลาลัมเปอร์ใช่ไหม แล้วก็ประชุมอาเซียน
ค่ะ
Summit ต่อซึ่งผมเชื่อว่าทรัมป์จะมาทั้งสองงาน และงานใหญ่งานหนึ่งที่ทรัมป์ไม่น่าจะไปก็คือ G20 Summit
ค่ะ
ที่โยฮันเนสเบิร์กที่เซาท์แอฟริกาซึ่งผมว่าทรัมป์ไม่มีทางไป และปกติแล้วเนี่ยไอ้3งานนี่มันจะต้อง combine กันนะฮะถ้าทุกครั้งเลยเพื่อเพิ่มความสะดวกในการเดินทางของผู้นำ เขาจะได้เพราะว่ามันเดินเพราะบางทีมันเดินทางข้ามโลกกันนะครับนะอเมริกาที่จะมาอาเซียนเนี่ยโอ้โหมันไกลไหมครับนะมันไกลมากใช่ไหมฮะรู้ว่าเราจะไปแอฟริกามันก็ไกลมากใช่ไหมนะฮะฉะนั้นแล้วแต่ว่าไอ้ครั้งเนี้ยผมเชื่อว่าเนี่ยไอ้สองงานเนี่ยอาเซียนทรัมป์มาแน่นอน
ค่ะ
แต่ว่าตามธรรมเนียมปฏิบัติแล้วเนี่ย ถ้าของจีนเนี่ย ถ้าเป็น APEC Summit กับ G20 Summit เนี่ยตัวผู้นำหมายเลขหนึ่งก็คือสีจิ้นผิงที่เป็นประธานาธิบดีจะเป็นผู้เข้าไปร่วมประชุม แต่ถ้าเป็นอาเซียน Summit แต่ไหนแต่ไรมานะครับจะให้นายกรัฐมนตรีมา สมัยก่อนเราเห็นชัดเลยตั้งแต่สมัยหลี่เค่อเฉียงยังมีชีวิตอยู่นี่นะฮะและยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่เนี่ยหลี่เค่อเฉียงคือคนที่มาประชุมอาเซียน Summit แล้วสีก็จะไป2งานแรกซึ่งถือว่าเป็นงานอินเตอร์มากกว่านะครับก็คือ
ค่ะ
APEC Summit กับไอ G20 Summit นะ และครั้งเนี้ย ผมก็เชื่อนะว่าถ้าสีกับทรัมป์จะมีโอกาส summit กันเนี่ย ก็น่าจะพ่วงกับ APEC Summit ที่จะจัดขึ้นที่กวางจูที่เกาหลีใต้ นะครับและถ้าเผื่อว่าถ้าทรัมป์ต้องการซื้อใจสีจริงๆเนี่ยทรัมป์จะต้องทำไงครับพี่ได้ครับเรามาช่วยอย่างนี้ต่อ ทรัมป์ก็จะไม่ใช่ใช้เวทีของกวางจูหรือว่าใช้เวทีที่เกาหลีใต้เนี่ยเป็นเวที summit กับสีจิ้นผิงไง แต่ว่าทรัมป์อาจจะเดินทางไปปักกิ่ง
อืม
ก่อนที่จะมีการประชุมเอเปก summit
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเผื่อว่าหลังเอเปก summit มันจะไม่มีเวลาไงเพราะว่าคุณต้องรีบเดินทางมาอาเซียน summit ต่อใช่ไหม เพราะมันห่างแค่ไกลแค่วันเดียวใช่ไหมครับวันสองวันเองใช่ไหมฮะนะครับฉะนั้นแล้วถ้าเผื่อว่าทรัมป์เนี่ยเดินทางไปประชุม เอเปก summit ไปพบสี ที่ปักกิ่งก่อนที่จะเดินทางมาร่วมประชุมเอเปก summit ที่กวางจูเนี่ย โอ้โหเป็นไงครับมันจะเป็นข่าวที่เออเริกไปทั่วโลกไปครับ แล้วรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเนี่ย ไกลเกินเอื้อมหรือว่าใกล้แค่มือเอื้อมครับกีตาร์ครับเรามาช่วยกันคิด
ไกลแค่เอื้อมแล้วค่ะอาจารย์
ใช่ไหม โอ้โหเป็นไงครับผมว่าอันเนี้ยแล้วมันจะเป็นไงครับมันก็จะทำให้ และนี่เองมันจึงและนี่เองคือว่าทำไมจึง10เป็น10พฤศจิกายนไง ทำไม deadline เนี่ยอีก90วันมันไปอยู่ที่10พฤศจิกายนเห็นหรือยังเห็นผลหรือยังครับ
เห็นชัดเลยค่ะตามตารางพอดีเลยเหมือนกับถูกวางเอาไว้ค่ะ
นะฮะ นะ ครับฉะนั้นก็กล่าวได้เลยว่าการไปประชุมครั้งนี้การยืดครั้งเนี่ยมันเกิดจากหลายเหตุผลที่ผมกล่าวถึงและข้อสำคัญครับ เขาไม่ต้องการให้ตัวตั้งของการเจรจาระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นตัวตั้งที่ทำให้อินเดียเอาแบบอย่าง เพราะอินเดียก็คิดหนักว่าเขาก็เป็นมหาอำนาจเหมือนกันแล้วคุณจะมาเก็บเขา 50% อย่างที่เป็นอยู่ขนาดนี้โอ้โหตอนนี้เขาเจ็บแค้นมากใช่ไหม
ค่ะ
อย่างที่เห็นอยู่ใช่ไหมว่ามัน นายกรัฐมนตรีในนามโมดีก็ดิ้นโอ้โหดิ้นอย่าง สุดแรงเกิดในขณะนี้
ค่ะ
นะครับอย่างที่เห็นอยู่ใช่ไหมครับนะฮะและข้อสำคัญคืออะไรครับทรัมป์ยังต้องการรับใครต่ออีกด้วยครับ ที่ก็ต้องรับ
บราซิลอีกไหมคะอาจารย์
ต่อก็คือเม็กซิโกกับแคนาดา
ค่ะ
เพราะอย่าลืมว่าเขายังไม่ได้บรรลุการเจรจากับแคนาดากับเม็กซิโกได้เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะแคนาดานี่หนักเลย เพราะเขาขึ้นภาษี จากแคนาดาจาก 25% กลายเป็น 35% ใช่ไหม ใช่ไหมครับ และอย่าลืมนะครับว่าไอ้ชาติที่ผมกล่าวเนี่ยมันเป็นชาติคู่ค้าอันดับ top five ของอเมริกาทั้งสิ้น เพราะอะไรครับ เพราะว่าเฉพาะ3ชาติคือเม็กซิโกแคนาดากับจีนเนี่ย ค้าขายอเมริกามัน40 กว่าเปอร์เซ็นต์ของการที่อเมริกาค้าขายกับทั่วโลกอยู่แล้ว 43% ได้นะครับ เท่าที่ผมคิดดูคร่าวๆนี่นะ
ค่ะ
จะได้เกือบครึ่งหนึ่งของการค้าขายของอเมริกามันค้าขายกันแค่3ชาตินี่นะฮะ
อืม
แล้วไปไล่ดูดิครับค้าขายกับจีนปีนึงก็ประมาณสัก600,000 ล้านเหรียญใช่ไหม600,000 กว่าล้านเหรียญประมาณ600,000
ค่ะ
กว่าล้านเหรียญค้าขายกับแคนาดากับเม็กซิโกแต่ละชาติเนี่ย 7-8 แสนล้านเหรียญต่อประเทศ นะครับรู้สึกว่า ไม่เม็กซิโกก็แคนาดาเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของอเมริกานะฮะถ้าคิดเป็นรายประเทศนะฮะ
ค่ะ อืม
ถ้าไป
เม็กซิโก
ที่เป็นกลุ่มประเทศเนี่ยอเมริกาค้าขายกับ
ค่ะ
EU มากที่สุดแต่ EU มันต้อง27ประเทศนะจะต้องไม่ลืม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ EU กับอเมริกาก็ค้าขายกันมาสัก1 ล้านล้านเหรียญบวกลบใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ EU ก็ไปเกินมูลค่าอเมริกาสัก 240,000 ล้านเหรียญเท่านี้นะฮะ นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ขณะที่คุณยังไม่สามารถสอยไอ้ชาติหลักๆที่เป็นคู่ค้าของคุณได้นะครับสอยไม่ได้ก็คือกลุ่มประเทศก็กลุ่ม EU ล่ะรองลงมาคือญี่ปุ่น ที่ค้าขายกับอเมริกาก็ปีหนึ่งประมาณสัก140,000ประมาณสัก200,000 ล้านเหรียญ นะครับเพราะญี่ปุ่นก็ส่งออกไปอเมริกาประมาณสัก140,000 150,000ใช่ไหมครับนะ แล้วก็นำเข้าจากอเมริกาก็อีกประมาณสัก6-7 80,000 ล้านเหรียญ
70,000ค่ะ
นะครับญี่ปุ่นก็เลยไปเกินมูลค่าอเมริกาสัก60,000 กว่าล้านเหรียญครับนะ
60,000 ค่ะ
ครับ ครับฉะนั้นแล้วคุณยังไม่สามารถไอ้จับ ปลาตัวโตได้นะครับนะปลาตัวโตที่คุณจับไปได้ไปบ้างแล้วก็คือ EU ซึ่งก็ ทั้ง27ประเทศรวมกันแล้วเนี่ยก็ถือว่ามันก็ใหญ่โตละนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ที่พอเรียกว่าเป็นปลาตัวใหญ่รวมทั้งอาจจะรวมอีกชาติหนึ่งคือเวียดนามด้วย แต่ว่าไอ้ชาติอื่นคุณยังจับไม่ได้ และอย่างนี้แล้วเนี่ยเป็นไงครับเขาก็เลยเห็นแล้วว่าถ้าเผื่อแล้วเขาก็อ่านเกมออกแล้วว่า คุณไปเจรจากับจีนเนี่ยจีนไม่มีทางที่จะ zero tariff กับคุณแน่นอน และต่อไปถ้าคุณเก็บเขา 20% เขาก็เก็บคุณ 20% ไง เพราะอะไรครับเพราะจีนเขารู้อยู่แล้วว่าเขาอำนาจต่อรองเขาไม่ได้น้อยกว่าที่อเมริกามีต่อเขาอ่ะ เช่นอำนาจทางเนี้ย แต่สิ่งที่ ทำเรียกร้องจากจีนคืออะไรครับซึ่งน่า ผมฟังดูแล้วผมก็ <laughs> ผมก็รู้สึกว่า นะแปลกๆในใจคืออะไรครับ ไปขอร้องให้จีนซื้อถั่วเหลืองเพิ่มขึ้น4 เท่าอ่ะ
อืม
ชาติมหาอำนาจหมายเลขหนึ่งของโลกที่มี ความแสนยานุภาพอันเกรียงไกรต้องไปขอร้องอีกท่านหนึ่งซื้อถั่วเหลืองตัวเองอ่ะ
ค่ะ
ซื้อสินค้าเกษตรตัวเองอ่ะ ถ้าบอกมาซื้อไอ้โบอิ้งมาซื้อไอ้ เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ไปซื้อไอ้เทคโนโลยีสมัยใหม่ซื้อไอ้เซมิคอนดักเตอร์อะไรต่างๆอันนี้แหละครับ มันได้เป่าประกาศว่าอเมริกาเนี่ยเป็นชาติมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่แท้จริงแต่นี่คุณไปขอร้องก็ซื้อถั่วเหลืองอ่ะ ก็แสดงให้เห็นว่าเกษตรกรถั่วเหลืองในอเมริกามันต้องเดือดร้อนจริงๆ เพราะอะไรครับเพราะแต่ละปีเนี่ย จีนนำเข้าถั่วเหลืองมากไหมครับกีตาร์ครับ ไม่หนี100 ล้านตันบวกลบ และในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ100 ล้านตันบวกลบที่จีนนำเข้าแต่ละปีเนี่ย จีนนำเข้าจากอเมริกาไม่ต่ำกว่า30 ถึง 40 ล้านตัน ก็คือบวกแล้วก็คือประมาณ 30-40% น่ะที่อเมริกาขายให้จีนจีนนำเข้าจากอเมริกาแค่ชาติเดียวนะฮะและที่เหลือก็ไปซื้อจากบราซิล
ค่ะ บราซิล
ไปซื้อจากอาร์เจนตินา เหล่านี้เป็นต้นซื้อจากลาตินอเมริกาลาตินอเมริกามันก็จะมีภูมิอากาศที่คล้ายๆกับอเมริกาใช่ไหมมันก็จะปลูกถั่วเหลืองได้ดี ใช่ไหมครับนะเป็นไงครับแล้วตอนนี้ปรากฏว่า หวยไปออกที่บราซิล ปรากฏว่าจีน นำเข้าถั่วเหลือง 90% ของที่บริโภคในภายในประเทศนะฮะ และจีนกินข้าวเหลืองประมาณสัก120ถึง120 110ถึง120ล้านตันต่อปีแล้วคุณนำเข้าประมาณ100ล้านตันอ่ะ100ล้านตันบวกลบเนี่ยนะครับนะ และฉะนั้น แน่นอนแหละคุณเคยนำเข้าจากอเมริกาถึง 30-40 ล้านตันต่อปีแล้วตอนนี้มันหายไปเกือบหมดไง โอ้โหในช่วงไตรมาส2ไตรมาสที่เหลือที่ผ่านมามันเหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะ เป็นตัวเลขหลักเดียวนะครับที่เหลืออยู่เนี่ยในขณะนี้
ค่ะ
เป็นไงครับ โอ้โหทำก็เดือดร้อนสิเพราะอะไรครับเพราะว่าไอ้แหล่งที่ไอ้ Midwest ที่มันปลูกถั่วเหลืองมากๆเนี่ยมันเป็นไอ้ Corn Belt นะครับแล้วก็ soybean Belt ของอเมริกาเนี่ยมันล้วนแล้วแต่เป็นฐานคะแนนเสียงของพรรครีพับลิกันไง นะครับฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมก็ไปขอร้องคุณให้ไปช่วยเพิ่มถั่วเหลืองก็4 เท่าตัวเพราะว่าจีนมันเคยซื้อในอัตราในสัดส่วนอย่างนั้นมาก่อนไงแล้วอยู่ดีก็หายไปเกือบหมดใช่ไหมนะครับนะ
ค่ะแล้วคือหลังจากที่คุณทรัมป์โพสต์บอกว่า จีนเนี่ยควรที่จะซื้อถั่วเหลืองจากอเมริกาขึ้นอีก4เท่านี้เห็นราคาถั่วเหลืองในตลาดชิคาโกพุ่งสูงเลยนะคะอาจารย์ไม่รู้ว่าดีลนี้จะได้ผลด้วยหรือเปล่านะคะอาจารย์คะเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์คะจีนจะนำเข้าถั่วเหลืองจากอเมริกาเพิ่มขึ้นเพราะเห็นบอกว่าคือก่อนหน้านี้ขนาดของบราซิลที่ผลผลิตตกต่ำแล้วก็ยังขายไม่ได้เนี่ยจีนก็ยังไม่ยอมเลยที่จะไปซื้อจากอเมริกา
มันก็ต้องเปรียบเทียบแหละว่าไอ้ภาษี 10% เนี่ย บวกเข้าไปแล้วเนี่ยกับราคาถั่วเหลืองอเมริกากับเทียบกับถั่วเหลืองบราซิลเนี่ย มันห่างกันเยอะไหม เพราะอะไรครับเพราะคุณผู้นำเข้ามันไม่ใช่รัฐบาลนะมันเอกชน
ค่ะ
หรือว่าอาจจะมีหน่วยงานรัฐบ้างที่เกี่ยวพันกับเรื่องไอ้สำรองอาหารนี่นะที่นำเข้าถั่วเหลืองนี่นะฮะเพราะมันถือว่าเป็นธัญพืชที่สำคัญของจีนใช่ไหมครับนะครับฉะนั้นมันก็ต้องเปรียบเทียบดูนะคุณไปบังคับเขาไม่ได้ถ้าคุณแพงกว่าเขาแล้วมันเรื่องอะไรก็ต้องมาซื้อจากคุณล่ะถ้าคุณซื้อจากที่อื่นได้ถูกกว่าใช่ไหม
ค่ะ
นะครับและนี่คือสาเหตุว่าทำไมคุณไม่กล้าขึ้นภาษีต่อไง
ค่ะ
คุณขึ้นภาษีต่อคุณก็เรียกว่าคุณก็ไม่ต้องขายถั่วเหลืองให้แกหรือว่าไอ้ธัญพืชอื่นให้กับจีนเลยล่ะ มันไม่ใช่แค่ตัวเดียวมันจะมีข้าวสาลีมีข้าวโพดด้วยใช่ไหม นะครับถึงแม้ว่าสัดส่วนมันจะน้อยกว่าก็ตามเนี่ย นะครับ